เคยสงสัยไหมว่าทำไมลูกถึงได้เถียงเราตลอดเวลา ทำไมเด็ก Gen Z จึงดูเหมือนก้าวร้าวและไม่เชื่อฟังเหมือนเด็กสมัยเรา ความจริงมีอยู่ว่า ลูกของคุณไม่ได้ก้าวร้าวเลยนะคะ เขาแค่ไม่อยากถูกสั่งตรงๆเท่านั้นเอง คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กในยุค Gen Z โตมากับโลกที่เต็มไปด้วยทางเลือกมากมาย การถูกควบคุมหรือถูกบังคับ มันเท่ากับการถูกลดคุณค่าในตัวของพวกเขาค่ะ เวลาที่เราพูดว่า ไปทำจุดจุดจุดเดี๋ยวนี้ หรือทำไมไม่ทำตามที่แม่บอก ลูกไม่ได้เห็นแค่คำสั่งนะคะ แต่เขากำลังรู้สึกว่า คุณไม่เชื่อใจเขาเลย คุณไม่ได้ให้เกียรติในการตัดสินใจของเขาด้วย หรือเขาไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยหรือ พวกเขาแค่ต้องการสิทธิในการเลือกค่ะ ต้องการถูกรับฟังและต้องการแสดงความคิดเห็น ไม่ใช่ถูกสั่งแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ฉันมีเคล็ดลับง่ายๆที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ให้มันทันที ครั้งหน้า แทนที่คุณจะพูดกับลูกว่าไปทำการบ้านเดี๋ยวนี้ ให้คุณพูดว่าลูกอยากเริ่มทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ก่อน หรือจะ ดูวิดีโอเรื่องนี้ให้จบก่อนดี การให้เขาได้เลือกแม้จะเป็นทางเลือกที่เรากำหนดขอบเขตเอาไว้ ก็เป็นการมอบอำนาจให้ลูกรู้สึกว่าเขาเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเองค่ะ คุณจะเห็นเลยว่าแววตาของลูกจะเปลี่ยนไปทันที จากความขัดแย้ง กลายมาเป็นความร่วมมือ จำไว้นะคะ การเลี้ยงลูก Gen Z ไม่ใช่การควบคุมให้เขาเป็นเหมือนที่เราอยากให้เป็น แต่คือการเปลี่ยนวิธีที่เราจะสื่อสารกับพวกเขาต่างหาก ด้วยการให้เกียรติการเป็นมนุษย์คนหนึ่งของเขา คุณจะพบว่าการเลี้ยงลูกจะเบาลงและความสุขจะเพิ่มพูนมากขึ้นค่ะ